สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปนี้เราจะมาส่องคอมเมนต์ชาวเอเชีย หลังจากที่พวกเขาทราบผลสกอร์ของคู่ระหว่างยะโฮร์ ดารุลทะซิม ที่เสมอ 0-0 กับคาวาซากิ ฟอนตาโดเร่ไปเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ดูกันนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรและมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกเป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า คาวาซากิ ฟอนตาโดเร่เล่นได้นิ่งเกินไป เกมรุกน่าเบื่อมาก หวังว่านัดต่อไปจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะ ขอให้พวกนายทุกคนโชคดี มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของชาวญี่ปุ่น เกมรุกของวันนี้ไร้ศักยภาพ เราต้องการความแตกต่าง โอนิกิ คุณเข้าใจความหมายที่ฉันจะสื่อไหม มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของชาวญี่ปุ่นเหมือนกัน ทีมคาวาซากิมีเกมรับที่ยอดเยี่ยม สังเกตได้จากการที่เราไม่เสียประตูสักประตูเดียว แต่เกมรุกนั้นไร้ความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าทีมยะโฮ มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียที่มาแสดงความยินดีกับทีมนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า ยินดีด้วยยะโฮ พวกคุณแข็งแกร่งจริงๆ แล้วก็มีชาวมาเลมาคอมเมนต์นะครับว่า ฉันอยากรู้จริงๆ ถ้าชนาธิปลงมาในเกมนี้ ผลสกอร์จะออกมาเป็นอย่างไร มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของชาวเวียดนามนะครับ เขาได้มาคอมเมนต์เชิงเสียดสี เขาได้กล่าวไว้ว่า ชนาไปเล่นในเจลีกเพื่อไปนั่งเป็นตัวสำรอง แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบกับคอมเมนต์นี้นะครับว่า ชนาธิปไม่ใช่ตัวสำรอง ทีมนี้ไม่มีใครเป็นตัวสำรอง โค้ชจะเปลี่ยนนักเตะตามสถานการณ์เพื่อให้นักเตะไม่เหนื่อยจนเกินไป มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของคนไทย มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว ที่ทีมในอาเซียนจะโดนยิงกัน 5-6 ลูก ทีมในอาเซียนตอนนี้เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของคนอินโดนะครับ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า สโมสรจากมาเลเซียสามารถเสมอกับทีมแชมป์ของเจลีกได้ มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของคนจีน ฉันจะเฝ้ามองเกมในนัดต่อไป ฉันเชื่อว่าต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่จะชนะ และทีมใดทีมหนึ่งที่จะแพ้ แล้วก็มีชาวจีนมาคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า ฉันคิดว่าคาวาซากิน่าจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะเขามีชนาธิปที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้ มาที่คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า เกมหน้าฉันอยากเห็นอิเอนากะและชนาธิปเล่นร่วมกัน มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของชาวญี่ปุ่น เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันอยากจะเห็นชนาธิปเล่นบ้างจัง โค้ชไม่ควรทำแบบนี้กับชนาเลย หวังว่านัดหน้าชนาจะได้ลงนะ มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของคนไทย เขาบอกว่า no J no go ที่หมายถึงว่าไม่มีชนาธิปก็ไม่มีประตูนะครับ มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เป็นของคนจีน ฉันหมดศรัทธาในทีมกวางโจวแล้ว คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวสิงคโปร์นะครับ เขาบอกว่ายินดีด้วยจากสิงคโปร์ มาที่คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นของชาวมาเลเซียนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันตื่นเต้นมากๆ และไม่คาดหวังผลสกอร์จะออกมาเป็นแบบนี้ ซาฟาวีสร้างความลำบากให้กับคู่แข่งอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเกาหลีนะครับ เขาบอกว่ายะโฮยังเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนเดิม เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นทีมไหนในเอเชียก็สามารถสู้ได้หมด คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวเกาหลีเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าหวังว่าอุลซานฮุนไดจะผ่านเข้ารอบในกลุ่มนี้นะ
ก็มาที่คอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วครับ ก็คือคอมเมนต์ของผมเองนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ฝนมันตกนะครับ แล้วก็ ไมค์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เสียงเนี่ยอาจจะเข้าไมค์หน่อยนะครับ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยคาวาซากิฟอนตาโดเร่เนี่ยถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆเลยนะครับ สังเกตจากเกมรุกของเขาเนี่ยคือมันฝืดมาก ได้แต่ต่อบอลไปมาแล้วก็ยังหาจังหวะจบไม่ได้นะครับ โอกาสยิงเนี่ยมีทั้งหมด 6 ครั้ง แต่ว่าไม่สามารถยิงเข้ากรอบได้สักครั้งเลย แล้วมันจะเป็นประตูได้ยังไงล่ะจริงไหม <laughs> แล้วก็ผมนัดหน้าเนี่ยความรู้สึกผมว่า ผมอยากให้เจชนาธิปได้ลงครับ เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะสร้างความแตกต่างได้ไม่มากก็น้อยอะครับ ผมว่าเกมหน้าเนี่ยต้องมีประตูเกิดขึ้นแน่ แล้วก็มันออกได้ทั้งสองหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นทีมยะโฮเนี่ย ทีมยะโฮเนี่ยก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยครับ ส่วนคาวาซากิเนี่ยก็ถือดีกรีเป็นแชมป์เจลีก ออกได้ทั้งสองหน้านะ นัดที่2เนี่ย แต่ผมก็หวังลึกๆนะว่าอยากให้คาวาซากิชนะนะครับ เพื่อที่จะอยู่ในแนวทางการเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษจริงๆนะครับ คือนี่เป็นคลิปแรกจริงๆครับ แล้วก็อาจจะไม่ใช่คลิปสุดท้ายด้วยครับ ถ้าใครหลงเข้ามาในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ คือด้วยความที่คุณภาพของไมค์เนี่ยคือผมใช้หูฟังธรรมดานะครับ เสียงมันก็เลยยังจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมจะพัฒนาต่อไปนะครับ มีเงินเมื่อไหร่จะซื้อไมค์ดีๆให้ <laughs> ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ